Black Friday คืออะไร ทำไมถึงเป็นศุกร์สีดำ Kerry Tips วันนี้จะมาเล่าความเป็นมาของวัน Black Friday กันค่ะ เท้าความกลับไปก่อนค่ะว่าจริง ๆ แล้วเทศกาลนี้เนี่ยไม่ได้มีวันเจาะจงที่ชัดเจน แต่ว่ามักจะเกิดขึ้นประจำทุกปีประมาณช่วงสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน และเพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังจะเข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขอย่างวันคริสต์มาสทำให้เหล่านักช็อปชาวอเมริกาเนี่ยเขาออกมาช้อปปิ้งกันอย่างล้นหลามมากๆ ซึ่งล้นหลามขนาดที่ทำให้เกิดการจราจรติดขัดกันเลยทีเดียว พอเรื่องเป็นแบบนี้เนี่ยทางตำรวจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เริ่มเดือดร้อนแล้วค่ะ ที่ต้องคอยมาจัดการกับเหล่านักช็อปที่ออกมาช็อปกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อน จนในที่สุดก็กลายมาเป็น Black Friday ของคุณตำรวจชาวอเมริกันนั่นเอง แต่ถ้าอยากได้ส่วนลดค่าส่ง 20 บาทมาใช้ในวันหยุดเนี่ยที่เคอรี่เราไม่ต้องรอ Black Friday ค่ะ เพราะแค่มาส่งของในวันธรรมดา โดยมียอดขั้นต่ำอยู่ที่ 60 บาท เพียงเท่านี้ก็รับส่วนลดค่าส่งไปเลยค่ะ 20 บาทสำหรับใช้ส่งวันเสาร์อาทิตย์ ได้ส่วนลดแบบไม่ต้องรอ อย่าลืมมาส่งเคอรี่กันเยอะๆนะคะ